เดี๋ยวช่องไหน
ป่วน
วันนี้เราไปไหนกันเอ่ย
ไปลอยกระทงค่ะ
โอเคไปกันเลย
เย้เย้เย้
ที่วัดจันทร์ประดิษฐารามนะครับซอยเพชรเกษมสี่สิบแปดนะครับผมไหนโชว์กระทงกันหน่อยแล้ว ไหนดูของมังกี้เป็นตัวอะไร
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
ของหนูเป็นแตงโมค่ะ
ของก็ตัวเป็นแตงโมของก็หอมเป็นอะไร
เอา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 
โอเค คุณแม่ลอยกับลอยกับข้าวใหม่ ไหนหุ่นยนต์ทำยังไง
อันนี้หนูจะใส่
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเตรียมจุดกระทงนะเอ้ยเตรียมเตรียมกระทงของเราก่อนนะครับผม ของก็หอมเตรียมกระทงพร้อมแล้วเนาะ
หนูใส่เหรียญสิบเข้าไปด้วยนะคะ
เหรอโอเค
เดี๋ยวแม่ส้มหัว
ขอพี่แมงกี้อ่ะ โอเค ไหนของพี่โต แตงโม
ดูดูแตงโมสายเอ้ยแตงโม
หุ่นยนต์
แมวก็มาจ้า
ผูกโบด้วยเหรอ คุณแม่ก็กำลังเตรียมกระทงนะครับผมให้กับเด็กๆวันนี้วันลอยกระทง นั่งเลย หนูมา ลอยกระทงบูชาเจ้าแม่คงคานะครับขอให้หนูเรียนเก่งๆขยันขันแข็งสาธุ เอาลงละลงไปเลยเอาหย่อนลงน้ำไปเลยหย่อนลงน้ำไปเลย หย่อนเลย มาป้าช่วย เอาลงไปเลยนะ
ไปเลย
ไปเลย อาหุ่นยนต์ของเขาใหม่นอนไปแล้ว
ดูดิเร็ว
เนื้อตาน้องหอมนะครับ อ้าวก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่ช่วย
จะลอยข้าวหอมไปกับกระทง
สามข้าวก็ลอยกระทงกันเสร็จแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย